จู่ๆก็มีคนบุกมาทวงหนี้ห้าร้อยบาทแต่ฟันหัวแบะแบบนี้เลยอ่ะ
อืม โอ้โฮ
เอออ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่ดูคลิปก่อนฮะ
ค่ะ
คนเรียกคนนี้ เฮ้ยไอ้โฟม มึงไปทำมันทำไม มึงใช้นี่กูยัง ไอ้โฟม เปรี้ยว ปล่อยพอพอ ลงตามพวกมาดิ พวกมึงไปทำมันทำไมมึงก็รู้มันเป็นยังไง
โอ้โฮโหดมากเลยอะคุณผู้ชม
เป็นไงดูคลิปแล้ว น่ากลัวไหม
น่ากลัวสิ ต้นเหตุเพียงเพราะว่าติดหนี้ ห้าร้อย บาท แล้วก็เลยมาทำร้ายร่างกายถึงขนาดแบบฟันหัวกันขนาดนี้เลยอะ
เออ แล้วอย่างที่บอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือทั้งคู่เนี่ยเขาบอกเป็นเพื่อนรักด้วยเป็นเพื่อน้กันบุกมาทำร้ายกันขนาดนี้เพราะอะไรนะครับภาพวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ที่ร้านขายยางรถยนต์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับขณะที่นายปุ้มนายปุ้มนายปุ้มเนี่ยคือคนก่อเหตุ
ค่ะ โอ เป็นค่ะ
ใช้กระติกเก็บความเย็นปาใส่หัวนายณัฐวุฒินายณัฐวุฒิเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับ
ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยในคลิปเนี่ยเขาพยายามที่จะใช้มีดที่ถือมาเนี่ยป้องกันตัวแบบเหมือนจะสวนแทงอ่ะ
อืม ค่ะ
แทงสวนเข้าไปแบบเนี้ยแต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย เหมือนจะหลบได้
ค่ะ
พอหลบปุ๊บแย่งมีดกลับมาได้คราวนี้ฟันกลับไปที่เจ้าของมีด
อืม ค่ะ
ฟันกลับไป ห้าหก ครั้งแล้วก็มีการพูดจาทวงหนี้ด้วยจนคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกเฮ้ยไม่ไหว
โอ้โฮ
แยกย้ายแยกย้ายเถอะเข้าไปห้ามปราม
อืม
สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็คือในปุ้มเนี่ยยอมกลับไปนะครับ
ค่ะ
หลังเกิดเหตุนายณัฐวุฒิเนี่ยก็แจ้งความกับตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์เขาเนี่ยถูกฟันหัวสองจุดเป็นแผลถูกเย็บสิบเข็ม
ค่ะ
แม่ของเขาเนี่ยก็พามาร้องขอความเป็นธรรมกับนักข่าวเล่าให้ฟังว่าปมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนก่อนลูกชายเนี่ยคือสี่เดือนที่แล้วเนี่ยไปดื่มกินกับเพื่อน
ค่ะ
อ่าก็คือเนี่ยคนที่มาก่อเหตุนี่แหละ
อืม ในปุ้ม
วันนั้นเนี่ยแม่ให้เงินลูกติดตัวไปหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
กลางดึกเนี่ยผู้ก่อเหตุมาส่งลูกชายที่บ้านแล้วก็โวยวายมาทวงเงินบอกว่าอ้าวไปกินกันสามคน
อืม ค่ะ หมดไปเท่าไร
สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
อ่างั้นจะขอเงินแม่เพิ่มได้ไหมขอเงินเพิ่มอีกห้าร้อยบาท
ก็คือเหมือนช่วย ๆ กันหารค่าเครื่องดื่ม
เออ
ค่าอาหาร
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นแม่เขาบอกว่าแม่มันยังแม่ยังไม่มีเงินนะลูกขอผัดผ่อนเป็นสิ้นเดือนได้ไหมพอสิ้นเดือนเนี่ยก็ยังไม่มีเงินใช้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของหนี้สิน
ค่ะ อืม
ทางผู้ก่อเหตุก็แชทมาทวงแต่ก็ยังไม่ได้มีการใช้หนี้กันนะครับระหว่างนั้นเนี่ย แม่เล่าให้ฟังว่าลูกชายซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ค่ะ
ป่วยจิตเวช
อืม
ไปรักษาอาการป่วยทางจิตที่โรงพยาบาลทั้งสี่เดือน
อืม
ไปหายไปสี่เดือนเลยแหละ
ค่ะ
เพิ่งจะกลับมาทำงานที่ร้านขายยางได้สามวันก็มีการแชทท้าทายกับผู้ก่อเหตุโอ้คงจะมีการ ทวงเงินกันใช่ไหม
ก็คือมีเรื่องมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ
อืม
โอ้โฮ ความจริงเรื่องมันก็หลายเดือนแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเจ้าของเงิน
แต่ว่า ห้าร้อย ก็ยังฝังใจอยู่ว่ายังไม่คืนเรา
เจ้าของเงินใช่ก็ยังไม่คืนแล้วก็มีการทวงกันในแชทเนี่ย
ค่ะ
ทางผู้เสียหายเขาคงจะมีการท้าทายอย่างที่บอกเขายอมรับว่าเขาท้าทาย
อืม
เรื่องของทวงเงินกันสุดท้ายก็เลยโดนทำร้ายแบบนี้นะครับแม่เห็นแต่ว่าแม่ก็บอกว่าเห็นลูกเจ็บแบบนี้แม่เขาก็รับไม่ได้
อืม
เพราะว่าลูกชายอย่างที่บอกคือป่วยจิตเวชสติไม่ค่อยดี
ค่ะ
กลับถูกทำร้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้ก่อเหตุเขาอ้างนะอ้างว่ามีญาติเป็นทนายความ แม่เขาก็เลยกลัวกลัวว่าครอบครัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะครับ
อืม
เงินห้าร้อยมันทำไมจะต้องรุนแรงกันขนาดนี้มันคุยกันได้ของแค่เนี้ย แล้วมันเพื่อนเพื่อนกลุ่มๆเขารู้แล้วว่ามันสติ ไม่เหมือนเดิมแล้วทุกคนบอกว่าอย่าไปถือสามันนะมันลงเฟซลงอะไรเนี่ย อาเขาเป็นทนายเขาบอกแล้วประมาทร่วม อาเขาบอกว่าประมาทร่วมเสียคนละห้าพันเสียคนละห้าพันประมาทร่วมแล้วก็ติดคุกเขาว่าอย่างเงี้ยเขาเป็นทนายเขาว่าอย่างนี้
อืม
นั่นแหละ
เขาอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดหรือว่าอยากจะไกล่เกลี่ย
ใช่ ถามว่าถ้าไก่เกลี่ยได้ก็โอเคแต่ถ้าไก่เกลี่ยไม่ได้ก็เอาถึงที่สุด
เออทางครอบครัวเขาบอกว่าอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเนาะ
ค่ะ
อาจจะต้องถามต้นเหตุก่อนทางผู้เสียหายก็คือณัฐวุฒิเนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยป่วยจิตเวชจากการติดกัญชา
อืม ค่ะ
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าอดีตเพื่อนรักเนี่ยจะมาทำร้ายเพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยก็มีการท้าทายผ่านทางแชทของ
อืม
Facebook เหมือนกัน
ค่ะมันก็มีการ
เหมือนกันสนทนาท้าทายกันอ่ะ
ยั่วโทสะ
อืมอืม
อะไรกันมาเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็วันเกิดเหตุเนี่ยเคราะห์ดีที่มีคนอื่นเนี่ยมาช่วยห้ามไม่งั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่รอดส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวคนก่อเหตุก็คือในปุ้มเนี่ย
ค่ะ อืม
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับโอ้โหโหดจัง
อืม นะคะนี่จากเพื่อนรักกลายมาเป็นศัตรูนะคุณผู้ชม
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ